เดี๋ยว test งาน ของลูกค้ากระบอกนี้อีกประมาณ สองสาม วันเดี๋ยวส่งให้นะครับ เดี๋ยวขอ ช่าง test ให้ดูก่อน ใช้ลูกดอก สามสิบห้า เซนปีกโรลเลอร์ สี่สิบ เซนยาง สิบสาม มิลสีส้ม เป็นรางอลูมิเนียมโต ยี่สิบสอง ระยะชักอยู่ที่ แปดสิบ รางยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน ใช้เป็นลูกดอก สี่ มิล เป็นไกเซฟ อันนี้ก็เขาเรียกว่าตัวมินิ มินิสายโหดติดปีกโรลเลอร์ ก็ระยะชัก อยู่ที่ แปดสิบ วนจาก ปีกอีก สิบห้า เซนโดยประมาณก็อยู่ที่ เกือบมิด เก้าสิบห้า เซน เพราะว่า วนตรงปีกนี้ข้างหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด ระยะชักอยู่ที่ประมาณ สิบ ข้างละ สิบเจ็ด รวมๆแล้วตัวนี้ก็ อยู่ที่เกือบเมตรนะฮะ ยิงก็อยู่ที่เดิมฮะ ตัวนี้จะยิงสอง สองเป้า เป็นป๋องสีสองป๋อง ที่พ่นเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะยิงให้ดู ก็เท่ากับปลาช่อนนะฮะ ปลาช่อนไซโล ยิงจากซ้ายไปขวา ก็ทำเสร็จแล้วก็จะมา test ให้ลูกค้าดูตลอดนะฮะ ก็ว่ามันเป็นยังไง ปืนมันยังไง ก็เลยยิงก็ประมาณนี้ฮะ ไม่มีที่ test ก็ดาดฟ้าเหมือนเดิมฮะ ที่ทำงาน โอเคฮะ เดี๋ยวก็ดู ก็อย่ารำคาญแล้วกันฮะ ก็ทำแล้วก็ส่งให้ลูกค้าดูก่อนที่จะถึงมือลูกค้า ลูกค้าก็ไปลงสีเอานะฮะ ก็ทำครอบไกให้ติดตั้งให้เรียบร้อยก็ไป ลงสีเอา เดี๋ยวขอดูครับ อยู่ที่สิบกว่าเมตร ยิงสองทีวันนี้ ยิงจากซ้ายไปขวานะครับ ยางใหม่ ยางใหม่เลี่ยมมาก โอ้ย แป๊บนึงนะ ยางมันลื่น ขึ้นยางไม่ได้ โอเคครับผม ยิงทางซ้ายไปก่อนนะครับ ลูกแรกกระเด็นไปแล้วเหลืออ่าลูกสองครับ โอเคครับ เดี๋ยวดูลูกสองครับผม โอเคครับผม ก็ถือว่าผ่านสองกระป๋อง พอดียางมันเป็นยางใหม่มันลื่นฮะ พอดีผมจับน้ำมันมาด้วยมือมันลื่น ขึ้นยางยากนิดนึง โอเคครับ ถือว่าผ่าน ไกนิ่มมากครับ แต่นิดเดียวก็หลุดแล้ว โอเค เทสให้ดูแล้วนะพี่ สองที ขอบคุณครับ